โรงเรียนเด่นทัพชัยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ปัจจุบันในปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนทั้งหมด 43 คน ภายใต้การบริหารของนายปิยกรทุมวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเด่นทัพชัย โรงเรียนเด่นทัพชัยจัดการเรียนการสอนโดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ DLTV ซึ่งสามารถลดภาระของครูผู้สอนได้ เนื่องจากครูผู้สอนจะต้องจัดเตรียมการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่ตนเองไม่ถนัด ทั้งการจัดเตรียมแผนการสอน ใบงาน และข้อมูลที่ใช้สอนในแต่ละรายวิชา เมื่อมีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ DLTV แล้ว ครูผู้สอนจึงสามารถศึกษาและจัดเตรียมแผนการจัดกิจกรรมการสอน สื่อ ใบความรู้และใบงานต่างๆ จากโรงเรียนต้นทางได้ ทำให้ช่วยลดภาระของครูผู้สอนและช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนในชั้นเรียนได้ นอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนโรงเรียนเด่นทัพชัยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับโรงเรียนอื่นๆ เนื่องจากโรงเรียนเด่นทัพชัยมีครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องสอนไม่ตรงกับวิชาเอกของตนเอง ส่งผลให้นักเรียนอาจได้รับเนื้อหาและความรู้ได้ไม่มากเท่าที่ควร เมื่อมีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมหรือ DLTV ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ตรงตามครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในรายวิชานั้นๆ โรงเรียนเด่นทัพชัยมีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนต้นทาง โดยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่อง การเขียนจดหมาย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งได้แลกเปลี่ยนการเขียนและส่งจดหมายถึงเพื่อนโรงเรียนต้นทางและมีการนำมาเผยแพร่ผ่านช่องทาง DLTV ให้กับโรงเรียนปลายทางอื่นๆได้รับชม กลุ่มบริหารวิชาการของโรงเรียนเด่นทัพชัย มีการจัดทำแผนและโครงการนิเทศภายใน ที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โดยกำหนดให้มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน ภาคเรียนละ2 ครั้ง เพื่อให้คำปรึกษา แนะนำ ช่วยเหลือและพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนเด่นทัพชัยได้รับการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 นำโดยท่านดร.ธนณัฐอินทาและคณะศึกษานิเทศที่ได้ให้คำแนะนำและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จากการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมของโรงเรียนเด่นทัพชัย ทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น มีผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีการศึกษา 2567 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตสูงกว่าระดับชาติ 3 วิชา ได้แก่วิชาภาษาไทย วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ มีผลการทดสอบระดับชาติ ทั้ง RT NT และ O-NET ย้อนหลัง 3 ปี เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และมีระเบียบวินัยในการเรียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV เป็นการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านโทรทัศน์ที่ทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้ควบคู่กับความสนุกสนานในห้องเรียน ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลา ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนเข้าถึงเนื้อหาการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ได้ โดยการวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ให้เหมาะสม การดำเนินการสอนร่วมกับโรงเรียนต้นทาง มีการประเมินผลและสะท้อนการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย และปรับปรุงพัฒนาวิธีการให้เหมาะสมกับผู้เรียน จากแนวทางการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV ส่งผลให้ผู้ปกครองให้การยอมรับและช่วยให้โรงเรียนขนาดเล็กสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและผลการทดสอบระดับชาติได้อย่างเป็นรูปธรรม
เรียนดี มีความสุข ด้วย DLTV